สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปุ้ยกันอีกแล้วนะคะ กับครัวตามกมลของเรา วันนี้จะเอาเมนูขายดีของที่ร้านอีกเมนูหนึ่งค่ะ มาสอนทำกัน เพราะมันทั้งง่ายเร็วแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ คือสปาเกตตี้พริกกระเทียมเบคอน ไปดูวัตถุดิบกันค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบค่ะ เราก็ต้องมีเบคอนนะคะ อันนี้หั่นให้มันสั้นๆเรียบร้อยพร้อมทอด แล้วก็พริกแห้งค่ะพริกแห้งสับตำให้เรียบร้อย แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้วันนี้ใช้เส้นแคปปาลินี่เบอร์ 17 เดี๋ยวเราต้องต้ม 3 นาทีค่ะ แล้วก็ใบโหระพาปรุงรสด้วยแค่เกลือค่ะพริกไทยตามสไตล์อาหารอิตาเลียนนะคะ และใช้น้ำมันมะกอกค่ะ เพื่อความหอมไปทำกันค่ะ ก่อนอื่นมาต้มเส้นสปาเกตตี้กันก่อนค่ะ อันนี้ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ เวลาต้มเส้นพาสต้าต่างๆ เวลาโต๊ะสงสัยว่าต้มกี่นาทีมันแล้วแต่ขนาดไซส์ค่ะ ให้ดูข้างหลังนะคะ อันนี้เขาบอกให้ต้ม 3 นาทีค่ะ เส้นมันเล็กมันก็สุกเร็วค่ะ ใส่ไปประมาณนี้ เริ่มอ่อนนุ่มนะคะ แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเรากดเขาลงไป อันนี้เส้นค่อนข้างเล็กค่ะ เขาเขียนว่าเป็นแคปเปอรินี่เบอร์ 17 เดี๋ยวจับเวลา 3 นาทีค่ะ มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่เบคอนของเราไป เอาน้ำมันเบคอนออกมาค่ะ เพื่อความหอมนะคะ น้ำมันในตัวเบคอนจะค่อยๆออกมานะคะ หอมมากๆเลย เบคอนเราเริ่มหดได้ที่แล้วนะคะ น้ำมันออกมาค่ะ เราจะใส่พริกกระเทียมที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลงไปเจียวนะคะ ให้กลิ่นหอมขึ้น ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราอยากจะได้ความหอม เราจะเติมน้ำมันมะกอกไปนิดนึงค่ะ ให้เคลือบเส้นนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะปรุงรสแค่2อย่างค่ะ แค่เกลือกับพริกไทย โรยเกลือไปนะคะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ แล้วเราปิดท้ายด้วยใบโหระพาค่ะ จะใช้ใบโหระพาอิตาเลียนหรือโหระพาไทยก็ได้นะคะ เสิร์ฟลงจานนะคะ แล้วก็แต่งหน้านิดนึง ด้วยใบโหระพา พริกทอดนิดนึงค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยังไงปุ้ยรบกวนกด subscribe ช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปุ้ยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แจ้งกันมาได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ปุ้ยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ